รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X สองคนครับ พี่ยุทธครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนนี้นี่โอ้โหผมเห็นมานานมาก ถ้าเรื่องเรื่องขับเรื่องสมรรถนะคนนี้เลย
ขอบคุณครับ
<laughs> ต้องบอกก่อนว่าสนามขับเคลื่อนสี่ล้อสี่คูณสี่
ครับ
isuzu เนี่ยตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้
ครับ
แต่ว่าจริงๆก็หลายปีแล้วนะพี่ยุทธที่มาอยู่ที่ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ถ้าจะขออนุญาตเท้าความก็คือครั้งแรกปีคศนะครับ หนึ่งเก้าเก้าสอง มีการแนะนำในส่วนของเราจะมีการทำสนาม โฟร์ บาย โฟร์
ครับ
ซึ่งอยู่ที่พัทยาชลบุรีนะครับ
อืม
แล้วก็ปีคศ หนึ่งเก้าเก้าสาม เปิดใช้อย่างเป็นทางการพร้อมๆกับแนะนำรถรุ่น Isuzu Rodeo เป็นรถปิกอัพขับเคลื่อนสี่ล้อตอนครึ่งที่ผลิตขึ้นในประเทศไทยโดย isuzu แล้วก็มาใช้ที่นี่ครับก็คือปีคศ
อืม ครับ
สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ลักษณะของการที่เรามาสร้างที่นี่ก็เพราะว่าให้ความสะดวกการเดินทาง เพราะว่าณสนามแห่งใหม่ก็คือ isuzu โฟร์ บาย โฟร์ Land อยู่ที่จังหวัดปทุมธานี
อืม
ถ้าออกจากในเมืองมาที่นี่ก็ใช้เวลาเดินทาง สี่สิบห้า นาที
ต้องถามพี่ยุทธก่อนว่าเอาเรื่องของฟังก์ชันของสนามก่อน
ครับ
นะครับ หลายคนบอกให้พอพูดถึงว่าเป็น isuzu สี่คูณสี่ Land เนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ผมยังคุยกับทางหนึ่งหนึ่งบอกให้พี่ แล้วมันจะมีเรื่องของ station อะไรยังไงบ้าง
ครับ
ยากง่ายยังไง มีทั้งหมดกี่
ครับ
station พี่ยุทธ
ครับที่นี่เราก็อยากจะเน้นว่าเขาคือโรงเรียนที่จะแนะนำเทคนิคการขับ การใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างถูกต้อง โดยที่เราเปิดกว้าง หมายความว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั้นก็คือใช้คล้ายๆกัน
อืม
ก็เลยอยากจะเรียนว่าที่นี่ยินดีต้อนรับลูกค้า isuzu และก็ลูกค้าที่ใช้ยี่ห้ออื่น
อืม
โดยที่อยากจะเน้นว่านี่คือโรงเรียนฝึกขับ แนะนำการขับ
ครับ
ก็อยากจะเรียนว่าในส่วนของสถานีที่เรามาฝึกขับตรงนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อสเปคของ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราไปในเนินเอียง ผมก็อยากจะเรียนว่า Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ นั้นมีความสามารถในการปีนไต่ทางเอียงคือสูงที่สุด ก็คือ สี่สิบเก้า องศาทั้งด้านคนขับแล้วคนนั่ง
สี่สิบเก้าองศาเหรอพี่ยุทธ
ใช่ครับ โดยที่ถัวเฉลี่ยทั่วๆไปนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสี่ คนขับ สี่สิบหก องศาคนนั่ง
อืม
เพราะว่าเวลาที่มีคนขับเข้าเมื่อไหร่ก็คือ สี่สิบหก สี่สิบหก แต่ V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ คือ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ครับ
ใช่เพราะว่าที่ที่ผมต้องบอกคุณผู้ชมเนี่ยที่ผมถามพี่ยุทธเพราะว่าโดยปกติทั่วไปอ่ะ
ครับ
จะคุ้นชินว่าประมาณสี่สิบห้า สี่สิบหกอ่ะนี่คือแม็กซ์สุดแล้วของรถ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็แม้แต่สถานีที่เป็นสถานี สูงเสียดฟ้าครับ เราใช้ชื่อนี้ผู้บริหารตั้งไว้ ก็คือจากพื้นขึ้นไปจะเห็นในท้องฟ้าครับ แล้วก็ขึ้นไปด้วยความชันที่ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ องศาตลอดทางชัน จนถึงบนสุดความสูง สิบห้า เมตร ความสูงขนาดนี้เทียบกับตึก ห้า ชั้น
โอ้โห
ความสูงตึก ห้า ชั้น ถ้าเกิดเราลงจากรถแล้วไปยืนดูเนี่ยวิวเลยครับ แต่ก็ให้รู้ว่ารถยนต์เนี่ยสามารถขึ้นได้ด้วยเกียร์ slow ใช้รอบเดินเบา รอบเดินเบาคือภาวะสตาร์ทติดไม่กดคันเร่ง
อืม
อย่างนี้ครับ
มีประสบการณ์เคยขับรถเอียงที่สุดขนาดไหนครับสองคนนี้
โอ้โหของผมเหรอผม
ปีนฟุตบาท
ผมตรง เออผมเต็มที่ปีนฟุตบาทเอียงแค่นี้ตำรวจมาแล้วเฮ้ยตายแล้ว ผมผมแค่นี้จริงๆแต่เดี๋ยวคนหนึ่งต้องคนหนึ่งเนี่ยเขาเขาจะ
ไม่มากกว่านั้น
โอ้ผมก็เคยแต่ส่วนมากก็สี่สิบห้าครับมากสุดละ
ครับ
มากสุด
อ่า
อ่านี่
มากกว่านี้ผมต้องเป็นสตันท์แล้ว
เพราะว่าภาวะสี่สิบห้า นี้อยากจะเรียนว่าคล้ายๆกับล้อข้างที่ลอยสูงสุดนะครับ
ครับ
ล้อแทบจะลอยพื้นแล้ว
ใช่
อืม
พอเราขับที่นี่ครับ ก็จะมีหลายๆช่วง ถ้าเกิดดูจากภาพวิดีทัศน์ที่เราจะถ่ายกันนะครับ ก็จะเห็นว่าภาวะนั้นล้อไม่ติดพื้นก็หลายๆช่วง แต่รถก็คือยังไปต่อเนื่องได้ด้วยความเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ
ที่สำคัญมันต้องมันต้องเป็นเรื่องเชื่อใจรถด้วยนะพี่ยุทธคือต้องมี
ใช่ครับ
skill ต้องเชื่อใจรถนะคุณผู้ชมเพราะว่าลักษณะ
ครับ
สี่สิบห้า หรือไปถึง สี่สิบเก้า เนี่ยคนที่อยู่ในมุมด้านบนเนี่ย
ครับ ครับ
มันเหมือนความรู้สึกรถจะพลิกตลอดเวลา
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เพราะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจสมรรถนะรถแล้วก็มี basic มีประสบการณ์นะวันหนึ่งเจอแบบนี้เข้าปุ๊บเนี่ยรถบางทีได้แต่คนเนี่ยไม่มั่นใจไม่มีทักษะทำไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างที่คุณบอมพูดถูกครับก็คือว่าอย่างแรกสุดเลยเนี่ยเราต้องบอกว่าคนขับต้องสมาธิดีมาก
อืม
ก็คือไม่ต้องการอะไรมากมายไปกว่าสมาธิที่ดี ก็หมายความว่าถ้ามีสถานการณ์ล่วงหน้ากับชีวิตจริงด้วยเนี่ยต้องแก้ไขให้เป็น
อืม
ที่นี่ก็เลยคิดว่าอยากจะฝึกแนะนำในสภาพทางต่างๆ ไล่ตั้งแต่สถานีที่แบบพื้นฐานง่ายๆ เข้าใจรถความเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็เริ่มเพิ่มความยาก จนถึงขั้นตอนที่ว่าถ้าเกิดเขาไปในเส้นทางธรรมชาติเขาน่าจะเจออะไรคล้ายๆแบบนี้
อืม
เขาจะได้ผ่านได้ แล้วก็ปลอดภัย
ครับ วันนี้เราจะได้เจอทั้งหมดกี่สถานีครับพี่ยุทธ
เจ็ดสถานีครับ
ทั้งหมดเจ็ด
ใช่ครับ ก็เริ่มจากง่ายๆ
รถ
แล้วก็เทคนิคต่างๆ มาครบนะครับ ก็คืออยากจะแนะนำแม้แต่การนั่งเบาะนั่งที่เหมาะสม แม้แต่กระจกมองข้าง แล้วก็การกะจังหวะต่างๆ ให้แม่นยำ แล้วเราก็จะผ่านแบบง่ายๆ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราสามคนไปดูพี่ยุทธสอนก่อนนะครับให้พี่ยุทธโชว์ให้ดูก่อน
ใช่
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเตรียมความพร้อมก่อนจะเข้าสู่สนามเนี่ยต้องปรับท่านั่งยังไงเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ ลุยเลยครับพี่ยุทธ
ได้ครับ
นี่
แรกเริ่มเลยขออนุญาตแนะนำในส่วนของการปรับเบาะที่นั่งนะครับ กระจกมองข้าง แล้วก็แนะนำในส่วนของการใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก่อนนะครับ แรกสุดก็คือว่าเบาะนั่งที่เราขับรถอยู่ทุกวันครับ เรามักจะบอกว่าถ้าเราขับรถที่เป็นแบบรถยกสูง รถขับเคลื่อนสี่ล้อ ตำแหน่งการนั่งก็สูงอยู่แล้ว ถ้าเราขับรถแบบใช้ในชีวิตจริงๆเนี่ยขับรถทางไกล เรามักจะแนะนำว่าให้เอาเบาะลงมาต่ำหน่อย ก็เหมือนกับว่าทำให้การบังคับควบคุมมีความแม่นยำแล้วก็ขับทางไกลมีความมั่นใจ ในขณะเดียวกัน แล้วก็การปรับเบาะให้มีความสะดวกสบาย ขับทางไกลก็จะไม่เมื่อย พอเป็นการขับในส่วนของขับเคลื่อนสี่ล้อ ส่วนตัวอยากจะแนะนำว่าให้ปรับเทคนิคบางส่วน เพื่อให้การขับและเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมีประโยชน์ ก็อยากจะแนะนำว่าเบาะนั้นอยากจะให้ปรับยกตัวสูงขึ้นหน่อยจากปกติ
อืมครับ
สอง ระยะยืดขาที่เคยยาวก็ปรับเข้าไปหน่อย เพราะว่าเราอยากจะให้ท่านที่เป็นผู้ขับขี่นั้นใช้ในส่วนของ foot rest ที่พักเท้าเนี่ยเป็นตัวช่วยของขาซ้าย เราควรใช้ขาซ้ายวางตลอดเวลาที่ foot rest นะครับหลังจากนั้นถ้าเราปรับทุกอย่างเข้าที่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ปรับเบาะสูงขึ้น ปรับเบาะมาข้างหน้ามากขึ้น
ครับ
แล้วก็กะได้ว่าถ้าเรานั่งเสร็จระยะห่างของตัวเรากับพวงมาลัยซึ่งมีถุงลมนิรภัยเนี่ยห่างกันไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า เซนติเมตร จุดต่อมาก็คือกะระยะในส่วนของพวงมาลัย ก็ลองโยกอยู่กับที่ดูครับว่าเรารู้สึกว่าแขนไม่ได้ตึง มีอาการงออยู่เล็กน้อย แล้วก็จับถนัด
ครับ
ก็อยากจะแนะนำว่าให้จับในส่วนของตำแหน่งที่ เก้านาฬิกา สามนาฬิกานะครับแล้วก็หัวแม่โป้งเปิดนะครับ
ฮะ
นี่คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นขับได้อย่างมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ลองกะดูว่าการกะจังหวะต่างๆ มุมมองต่างๆ เราถนัด ไม่ใช่ว่านั่งเสร็จแล้วไปใกล้กระจกมองข้างจนมองไม่สะดวกเหมือนกันนะครับ
อืมเรื่องกระจกมองข้างนะครับพี่ยุทธเราต้องปรับให้มันเป็นยังไงครับ
ครับ อยากจะเรียนแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นการขับรถในชีวิตประจำวันครับ ก็คืออยากจะให้มองว่ากระจกเต็มพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือเห็นพื้น
ครับ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นอากาศ
ครับ
นะครับนี่คือการขับทางไกลขับทุกวัน แต่ถ้าเป็นการขับแบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมุมมองต่างๆจะเปลี่ยนไปเพราะว่าเราต้องการเช็คระยะห่างของตัวถังรถยนต์กับอุปสรรคก็เลยต้องมีการปรับกระจกมองข้างให้ก้มต่ำแบบนี้ครับจะต้องก้มต่ำจนเห็นยางหลังเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆคือก้มสุด
เรียกเรียกว่า
สุดไหมครับสุด
ต้อง
ๆสุดครับ
เลยครับอ๋อ
เห็นต้องเห็นล้อรถเราอะ
ใช่ครับ
ทั้งต้องบอกว่าทั้งล้อ
ใช่ครับ
ในกระจกมองข้าง
ใช่ครับถ้าเราเห็นในส่วนของมิติด้านข้างตัวถังรถยนต์เห็นยางหลังเราก็จะขับเข้าไปในทางที่เป็นทางอุปสรรคแล้วก็ช่วงที่เรากำลังก้มๆเงยๆขึ้นทางชันลงทางชันมุมมองจะกลับมาเป็นปกติเหมือนที่เราขับทุกวัน
อืม
ถ้าเราไม่ก้มต่ำเรากำลังขึ้นทางชันลงทางชันเราจะไม่เห็นอะไรเลยครับ
อ๋อ มุมมองมันจะเพี้ยนไปเลย
ใช่ครับ
คือเรา
ก็คือให้ทำทั้งสองข้าง
เราไม่ต้องมองข้างหลังแล้วเราเอาตัวรอดเอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อน
สนใจแต่รถเออสนใจรถเรา สนใจแต่รถ
ใช่ครับ
นะ
เราไว้ก่อน
แล้วก็สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งครับก็คือถ้าเราขับรถไปแนะนำว่าไม่ควรขับรถหนึ่งคนหนึ่งคันถ้าเรามีคนขับรถไปด้วยก็อยากจะให้มี co-driver ไปด้วยเพราะว่าในเส้นทางธรรมชาติบางเส้นทางเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าเส้นทางที่เราไปต่อนั้นรถยนต์ไปได้ไหมมีความแข็งแรงของพื้นพอไหมทางเละเกินไปไหมนะครับนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นคนคนบอกต้องบอกใน direction ของตัวเองหรือต้องบอกแทนตัวเองเป็นรถพี่
รถยนต์ครับ
ต้องบอกตัวเองเป็นรถ
ใช่ใช่ครับ
มันต้องไม่งง
ใช่ครับอย่างเช่น
สมมุติถ้าผมผมเป็นคนบอกเนี่ยผมใช้รถไปขวามือของผมผม
ขวา
ครับ
ต้องบอกว่าซ้าย
ใช่ครับ
อ๋อ
สัญญาณมือง่ายๆครับก็คือชี้ไปซ้ายนะครับ
อ๋อโอเค
เออเพราะฉะนั้นสัญญาณมือเนี่ยมันไม่ผิดแน่
ใช่ครับหรือหรือแบบนี้ก็ได้ครับก็คือยกมือขวาแล้วก็ให้รถไปซ้ายนะครับนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ตรงหยุดดับเครื่องบอกให้หมดนะครับ
แล้ววันนี้วันนี้จะมีไหมครับ co-driver ต้องเดินลุยไปดูก่อนมีไหมฮะ
เดี๋ยวลองดูเส้นทางนะครับว่าตรงไหนน่าจะปล่อย
เออไอตรงน้ำน้ำอะครับไอตรงที่เป็นน้ำน้ำอะครับมันจะไม่ค่อยแน่ใจ
อ๋อ
แม่
<laughs> มีพื้นที่ลำธารครับ
อ่า
เอาถอดกางเกงรอได้เลย แล้วปุ่มปุ่มระบบขับเคลื่อนสี่ล้อล่ะครับพี่ยุทธ
ครับทีนี้จุดถัดไปครับก็คือว่าในความเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ isuzu ก็เป็นยี่ห้อแรกนะครับที่มีแนะนำในส่วนของรถยนต์ที่เป็น Isuzu Rodeo เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อประกอบในประเทศไทยเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าสามแล้วก็เป็นยี่ห้อแรกครับที่เขาใช้เปลี่ยนการขับจากขับสองเป็นขับสี่ในสมัยก่อนใช้ชื่อว่า Shift on the Fly
Shift on the fly
พอมาล่าสุดครับก็เป็นยี่ห้อแรกอีกเช่นกันที่ใช้ปุ่มเปลี่ยนการขับก็คือเป็นสวิตช์ปิด
อ่า ครับ
ก็คือใช้ชื่อว่า Terrain Command ก็คือเปลี่ยนการขับจากขับเคลื่อนสองล้อเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อโดยการบิดสวิตช์ แล้วพอมาวันนี้ครับก็คือขั้นสุดของการลุยก็คือหมายความว่าเรามีโหมดที่เป็น
อืม
สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล ที่ตามที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือมีสามโหมดให้เลือก
ครับ
ครับ
ซึ่ง สอง เอช ก็คือขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ High สี่ เอช ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ High
ครับ
สี่ แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ Slow แสดงว่าสองเกียร์แรกอัตราทดเดียวกันจะเปลี่ยนจากสองเป็นสี่ สี่เป็นสอง
ครับ
พอเป็น สี่ แอล เมื่อไหร่นี่คือเกียร์ slow เพราะฉะนั้น
อืม
การเปลี่ยนจาก สอง เอช ไป สี่ เอช ความเร็วสูงสุดในการเข้าไม่เกินหนึ่งร้อยยกเลิกก็ไม่เกินหนึ่งร้อย
อืม
ไม่ต้องจอดรถ
และ ไม่ต้องจอดรถครับจะจอดรถก็ได้หรือว่าวิ่งก็ไม่เกินหนึ่งร้อย
ครับ โอเค
นะครับส่วน สี่ แอล นี่คือต้องจอดรถเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนข้ามอัตราทดเข้าเกียร์ slow เมื่อไหร่มีกำลังเครื่องยนต์ที่ได้จากอัตราทดอีก สองจุดห้า เท่าเพราะฉะนั้นเกียร์
อืม
slow เนี่ยนะครับพาเราบุกวันนี้เลยเพราะฉะนั้น สอง เอช ก็คือการขับใช้ทุกวันซื้อรถมาหนึ่งคันใช้เนี่ยก็คือตีซะว่าไม่ต่ำกว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ใช้ที่โหมดนี้เลย
ขับขับเคลื่อนล้อหลังปกติ
อือฮึ
ใช่ครับ
ใช้งานในชีวิตประจำวัน
ล้อหน้าบังคับทิศทางล้อหลังมีกำลังเครื่องยนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
พอมาที่ สี่ เอช เมื่อไหร่ก็หมายความว่าเส้นทาง สอง เอช เปลี่ยนแปลงแล้ว เราต้องการการยึดเกาะ เราต้องการที่จะขึ้นเนินชันไม่มาก ต้องการความต่อเนื่องของอัตราเร่ง
อือฮึ
สอง ข้อที่ทำให้เราต้องใช้ สี่ เอช
ครับ
ครับ
นะครับ ก็คือเปลี่ยนที่ความเร็วสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยเปลี่ยนกลับก็ไม่เกิน
อืม
หนึ่งร้อย แล้วถ้าวันไหนเรามองว่าเส้นทางนี้แหละไม่สามารถขับเร็ว แม้แต่คนยังไปลำบาก นึกออกไหมครับ
ครับ
แม้แต่คนยังไปลำบากก็คือปีนไม่ไหวไปไม่รอด
อืม
รถยนต์ก็ต้องการกำลังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเกียร์
อืม
slow สี่ แอล ต้องการแน่นอน
ครับ
ก็ต้องหยุดรถเกียร์ว่าง
ว่า ต้องเปลี่ยนต้องหยุดรถแล้วก็
ใช่ครับ
อย่างผมไม่ถาม
เปลี่ยนก่อน
ใช่ครับ
แบบคนไม่ไม่ชำนาญเรื่องนี้เท่าไหร่อย่าง
ครับ
สี่ เอช ก็คือนึกภาพคือขับขึ้นเขาอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับปกติคืออย่างนี้ครับ สอง เอช ก็คือขับรถขึ้นเขาขึ้นเนินไปได้ทุกที่ครับ
ฮะ
ขับทางลูกรังได้
อ๋อ
แต่ถ้ามีเงื่อนไขมาเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นอยู่ดีๆ มันมีความลื่นเพิ่มขึ้น การยึดเกาะของรถยนต์เปลี่ยนแปลง
อ๋อ ครับ
และในขณะเดียวกันทางที่เรากำลังส่งเนินขึ้นเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเข้าใจไปว่า สอง ล้อหลังนี่แหละ อัตราเร่งแรงส่งดีกว่าเปล่าเลยครับ
อืม อ๋อ
เป็น สี่ เมื่อไหร่รถกลับส่งขึ้นเนินได้ดีกว่านี่คือสิ่งที่เขาใช้ขึ้นมา
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเกียร์ slow คือสมชื่อครับก็คือต้องขับช้าๆ แต่ได้พละกำลัง
อ๋อ
ก็คือต้องการการปีนไต่ที่ดีที่สุด
อือฮึ
แต่ภายใต้การปีนไต่การข้ามอุปสรรคที่ดีที่สุด ถ้าเกิดเราไปเจอทางทรายหล่มโคลนที่มันลึกรถติดใต้ท้องรถก็ติด
อือฮึ
เขาก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือชื่อว่า Electronic Diff Lock ก็คืออยู่ที่เกียร์
อืม
slow เท่านั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เข้าเกียร์ว่างกดปุ่มนี้เพื่อทำให้เพลาหลังทำงานต่อกันทำให้สองล้อหลังแบ่งแรงกันครึ่งๆ รถยนต์ก็จะขึ้นจากอุปสรรคได้ง่าย
เพราะฉะนั้นขั้นแรกคือเราต้องเข้า สี่ แอล ก่อนไหมพี่ยุทธ
ๆใช่ครับเบื้องต้นก็จะเข้าที่ สี่ แอล นะครับ
ครับแล้วก็
ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเราจะเข้า
ตัวตัวที่พี่ยุทธบอกว่ากระจายน้ำหนักล้อหลังนี่มันจะทำงานกับ
ครับ
สี่ แอล เอง
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้า สี่ แอล เมื่อไหร่แล้วเราอยากใช้เราต้องกดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง ใช่ครับ
อ๋อ
ทีนี้เบื้องต้นเราคงใช้ที่นี่ให้
อ๋อ
สี่ แอล
ครับ
Diff Lock ก็เหมือนกับว่าไปลุยแบบขั้นสุดๆ โหดสุดๆใช่ครับ
หนักๆเลย
ใช่ครับ แล้วก็
ในในสนามวันนี้ก็เราจะใช้ สี่ แอล เป็นหลัก
สี่ แอลเป็นหลักครับ
ครับ
จุดต่อมาก็คือว่าการจะเข้า สี่ แอล เนี่ยมีข้อแนะนำเพิ่มเติมตรงที่ว่าไม่ควรจอดรถคาเนินชันก็คือให้เข้าเกียร์
อือฮึ
slow ก่อนถึงเนินชัน
คืออยู่อยู่ในพื้นราบ
ต้องเตรียมตัวเตรียมตัวก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าให้ความมั่นใจว่าเข้าแน่ๆ แล้วก็ไม่เกิดข้อผิดพลาดกับการเข้าเกียร์
อืม
ก่อนเจออุปสรรครถยนต์ต้องเข้าเกียร์เรียบร้อยแล้วเพื่อความปลอดภัย
อ่า
ดังนั้นพร้อมนะครับก็เลยขออนุญาตย้ายเกียร์มาเห็นว่านี่คือเกียร์
อ่า
N เกียร์ว่างนะครับ แล้วก็บิดจาก สอง เอช เป็น สี่ เอช สัญลักษณ์หน้าปัดจะเป็นไฟกระพริบนี่คือแสดงว่าขับเคลื่อนสี่ล้อกำลังทำงาน
ครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายครับก็คือกดปุ่มแล้วก็บิดขวานี่ก็คือเข้า สี่ แอล ถ้าเราเข้า สี่ แอล เช็คได้ว่าทำงานหรือไม่ก็คือการเปลี่ยนจากเกียร์ว่างมาเป็นเกียร์เดินหน้ารถยนต์จะมีอาการกระตุกกระชากอย่างแรงเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับ ตอนนี้ถ้าทุกท่านพร้อมก็จะพาลุยเลยนะครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย พี ที ที Ultra Frost Diesel Premium จาก พี ที ที Station เป็นไงครับ
พร้อมแล้วผมมาตอนนี้
หนึ่ง หมู นี่นี่บอกก่อนว่ายังไม่ทันได้ขับนะพี่ยุทธ
ครับ
ต้องเตรียมตัวก่อน
ฮะ
แล้วตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้น
เออ
เห็นสถานีแล้วรู้สึกอยากลองไหมครับ
อยากลองจริงผมเป็นคนชอบความตื่นเต้นอยู่แล้ว
อ๋อ
คนนี้ชอบครับ
อ่า
เรื่องอะไรที่ตื่นเต้นออกจากบ้านคนนี้ชอบมาก
เสียวๆเนี่ยชอบ
เรื่องต้องลุ้นนี่คนนี้ชอบมาก
อ่า
นะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้เรารู้เรื่องของ รู้จักกับเรื่องของเบสิก
ครับ
เรื่องของท่านั่งที่พี่ยุทธบอกเรื่องการปรับกระจกนะครับคุณผู้ชมหลายท่านผมเชื่อว่าอาจจะไม่เคยรู้นะครับผมเองนี่บางทียังบอกว่าเฮ้ยวิธีการปรับกระจกนี่ก็เป็นเป็นต้องบอกว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ใช่ใช่โอ้อันนี้อันนี้ก็ความรู้ใหม่ของผมเหมือนกันอ่า
นะครับมันไม่ได้แบบว่า ในสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของเราเนาะแล้วก็ในเรื่องของการใช้ระบบเกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ ครับ
เห็น สอง เอส สี่ เอส สี่ แอล อย่างที่เมื่อกี้หมูถาม
ครับ
ครับ
นะครับจะได้รู้ว่าเอ้ยต้องเอาไปใช้งานยังไงที่สำคัญมีตัวระบบของ Diff Lock ที่เข้ามาช่วยอีก
ใช่ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความรู้ใหม่ของผมเลยเข้าใจมาตลอดว่าเฮ้ยจริงๆมันทำงานร่วมไปกับ สี่ แอล
ครับ
แต่ว่านี้ต้องถือว่าเป็น option เพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ครับก็คือหลังจาก สี่ แอล ลุยแล้วติดก็คือมีปุ่มนี้เป็นทางเลือกสุดท้ายครับ
Rescue ตัวสุดท้าย
ใช่ครับ
อือฮึ
นะครับแต่ถ้า Diff Lock ยังไม่ไหวอีก
ต้องวินแล้วใช่ไหมครับ
ต้องหาเพื่อนมาช่วยครับ
นี่เลยครับนี่คนนี้ชำนาญมากมือ winch เดี๋ยวไว้ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะให้ winch โชว์ให้ดู <laughs> ต้อง winch โชว์ให้ดูสักเทปหนึ่งนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าเวลาหมดแล้วแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับติดตามชมกันต่อสัปดาห์หน้าเพราะว่าเราสามคนยังอยู่กับพี่ยุทธที่สนาม isuzu สี่คูณสี่ Land ที่นี่เพราะเราจะไปลุยทุก station ด้วยกันโดยเฉพาะไฮไลท์ที่พี่ยุทธบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นคือ
ใช่ครับ
สูงเสียดฟ้าครับผมบอกเลยว่าตึกห้าชั้นเนี่ยนะไม่ธรรมดานะครับ จะมีใครถอดใจไม่ขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวมารอ
ก็ทำไมชี้มาทางผมแล้วจะโถผมจะพร้อมขนาดนี้
เอาไม่รู้ไงก็ต้องถามว่า มีใครถอดใจไม่ขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาคอยติดตามกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอบคุณพี่ยุทธนะครับแล้วก็ไว้ติดตามชมกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ